องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเช้าวันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปยังโรงเรียนสังวานวิทย์ 3 อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนเปิดการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 225 คนโดยเป็นนักเรียนจากกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน สำหรับผลการทดสอบทางการเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาคณิตศาสตร์ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศสำหรับในช่วงชั้นและรายวิชาอื่นๆทางโรงเรียนได้ดำเนินการแก้ไขโดยการสอนเสริมในรายวิชาที่นักเรียนไม่ถนัดหรือมีผลคะแนนต่ำ ทั้งนี้ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานสำหรับจัดซื้อเครื่องปริ้น 3D เครื่องสกรีนเครื่องตัดสติ๊กเกอร์และจักรปักเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพการวางแผนในการทำงานมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นอกจากนี้ดำเนินโครงการตามพระราชดำริเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้านการเกษตรเช่นการปลูกพืชผักปลอดสารพิษตามฤดูกาลการเลี้ยงไก่ไข่และเพาะเห็ดรวมทั้งการแปรรูปอาหารเช่นแหนมเห็ดนางฟ้าขนมเปียกปูนและสลัดโล โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานเช่นผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจซึ่งนักเรียนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 60 อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เมื่อปี 2566 เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนให้ได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่และวิทยาลัยเทคนิคสารพีเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำมีนักเรียน 892 คนเป็นนักเรียนชาติพันธุ์ร้อยละ 78.36 มีครูและบุคลากร 115 คน ด้านการเรียนการสอนโรงเรียนได้จัดรายวิชาเพิ่มเติมให้นักเรียนเลือกตามความสนใจประกอบด้วยรายวิชาข้าวไทยและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจพอเพียงเช่นกิจกรรมการปฏิบัติงานโรงแรมกิจกรรมช่างเสริมสวยและกิจกรรมเลี้ยงปลาในกระชังด้านการส่งเสริมอาชีพโรงเรียนมีการส่งเสริมอาชีพท้องถิ่นที่หลากหลายให้นักเรียนเลือกอาชีพที่ตรงตามความถนัดและความสนใจมีการรวมกลุ่มเพื่อวางแผนประกอบอาชีพอย่างเป็นระบบเลือกใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนอาทิภาพปักลายชาวเขาการตักเย็บเสื้อผ้าการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพาะเห็ดนางฟ้าและการปลูกผักปลอดสารพิษและกิจกรรมด้านการกีฬาและนันทนาการเพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายความมีน้ำใจนักกีฬาและการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่นวอลเลย์บอลยกน้ำหนักรักบี้ฟุตบอลมวยปล้ำมวยไทยและปัญจกีฬา ในการนี้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงแรม The Empress อำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นประธานปิดโครงการเตรียมความพร้อมก่อนจบให้กับนักศึกษาทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างที่ 19-20 ธันวาคม 2568 โดยมีนักศึกษาทุนพระราชทานระดับปริญญาตรีชั้นที่ 2 ถึงชั้นปีที่ 4 จากสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมโครงการจำนวน 130 คนเพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ความสามารถและพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาทุนพระราชทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่โลกของการทำงานเปลี่ยนแปลงสู่ยุคที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและการทำงานที่ยืดหยุ่นสามารถก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานได้โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะแห่งอนาคตอาทิการคิดเชิงวิพากษ์และการปรับตัวการจัดทำ portfolio และเทคนิคการสัมภาษณ์งานทั้งยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ขยายเครือข่ายทางวิชาชีพผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างศิษย์เก่าและผู้ประกอบการ